สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้ป๋าจะมาถ่ายคลิปตามใจบีมนะ เขาเป็นคนคิดเองนะคอนเทนต์เนี่ยเป่าลูกโป่งแข่งกับแม่บีมนะจะเป่าลูกโป่งแข่งกับแม่ป๋าไปหาซื้อลูกโป่งมาไม่มีเลยป๋าแอบแจก FC ไปหมด แล้วป๋าก็เลยนึกขึ้นได้ว่าแม่บีมีอันนี้เป็นตัวช่วยบริหารปอด ตอนที่แม่บีไปผ่าตัด ขั้นตอนให้แม่บีสาธิตก่อนต้องดูดใช่ไหม
ใช่ ดูดให้ลูกบอลเนี่ยขึ้นทั้งหมด3ลูก
มันก็จะคล้ายๆเป่าลูกโป่งเป่าลูกโป่งคือมันเป่าลมออกใช่ไหมแต่อันนี้เราดูดลมเข้าปอดเราให้ลอยทั้ง3ลูกอ่ะแม่บีลองสาธิต ต้องอย่างนี้นะต้องให้ลูกบอลลอยขึ้นไปทั้ง3ลูกแบบนี้นะบีมคนชนะเนี่ยจะสามารถเลือกได้ว่าจะให้คนแพ้ทำอะไรบีมเขาก็เป็นคนคิดอีกแหละเขาก็จะมี2อย่างมาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นกับมะนาวนี่ยังไม่รู้เลยว่ายากกินเองหรือเปล่า <laughs> รู้อยู่แล้วว่าแพ้ไงเลยเอาของมา
มีน้ำกระเป๋ายิง
กระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบ
ยิง
บีมแพ้
เล่นก่อน
อ้าวคนชนะเริ่มก่อนครับ
โหงี้แม่ก็สบายเลย
เขาตั้งใจมาแพ้หรือเปล่าเขาจะกินมาม่า
ไม่ได้ตั้งใจ
อ้าว แม่บีลอยไปทั้ง3ลูก1ครั้งแล้วครับ2แล้วครับ เป็นไงใช้พลังปอดเยอะไหม
ใช้เยอะใช้เยอะเพราะครั้งแรกยังแบบไม่ค่อยรู้สึกบอกครั้งที่สองเริ่มเหนื่อย
เริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยเอ้า ก่อนที่บีมจะเล่นน่ะป๋าขอลองมั้งเทสเฉยๆป๋าอยากรู้ว่าปอดป๋ากับปอดแม่ปอดใครดีกว่ากัน
ดูอีกดูดนะดูด
อุ้ยเอาเลย
ดูดยากดูดยาก
ปอดป๋ายังดีอยู่เพราะป๋าปั่นจักรยานตอนเช้ามาม่าอืดเดี๋ยวมั้ง หุยคนก่อนขอคนก่อน โอ้โห นะคนไว้ อ้าวเริ่มครับ
เอา ดูดเข้า
ตั้งใจตั้งใจ
เมื่อกี้เปล่า
เอาดูด
ดูดเข้า
ได้
เอาอย่างนี้บีมกี่ครั้งก็ได้บีมกี่ครั้งก็ได้อนุโลมให้กี่ครั้งก็ได้
สองลูก
อีกลูกนึงเอาดิเอาดิ ถ้าอีกลูกหนึ่งได้บีมจะเป็นยอดมนุษย์นะแข็งแรงที่สุด <laughs> ลูกที่3กระดิกขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เอ้า
ตอนแม่เป่าใหม่ๆไม่ขึ้นลูกเดียวเอง
เริ่มหมดแรงแล้วครับ
แพ้ แพ้
แพ้ครับแพ้อ่ะแม่บี มีมะนาวกับมาม่าจะให้กินอะไร
อ่ะมาม่าก่อนอ่ะให้กินมาม่าอ่ะเปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวให้กินมะนาวแทน
มะนาวก่อนสัก2 หยด
จะได้มีแรงเปรี้ยวๆแบบว่ามีแรงเป่า
ปากเงยหน้า
ตอนนี้ง่วงนอนมากเลย
ง่วงนอนนอน <laughs> สองหยด2 หยด
รับตาด้วยนะ
พอบอก2 หยดแม่บีหยดไป3-4 หยด เป็นไงเป็นไง
แซ่บ
โอ้โห ไม่เปรี้ยวเลยครับกินได้
นี่ละเลงปากหรือละเลงหน้า
เก็บอาการเก็บอาการ
กินอันนี้แก้เปรี้ยว มาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้น กินเลย
อื้อหือ
เขากินเผ็ดได้ครับน้ำไม่มีนะครับน้ำไม่มีนะครับไม่ได้เอามานะครับน้ำ
ใช่เราจะไม่ให้กินน้ำนะ
โอ้โหกินใหญ่กินใหญ่ นี่เกมนี้เขาคิดมาเพื่อที่ว่าเขารู้อยู่แล้วว่าต้องแพ้เขาต้องการกินมาม่าหรือเปล่าแผนสูงอ่ะ
เอาพอครับพอ
พอ มาเอาอย่างนี้ดีกว่ามันจะเป็นการเอาเปรียบบีมไปเพราะบีมยังเด็กแม่บีต้องทำให้บอลขึ้น3 ลูก5 ครั้งติด
ส่วนน้อง
ถ้าพลาดครั้งหนึ่งไม่ได้เลยนะบีมขึ้น2 ลูกครั้งเดียวพอ เป่าสักดูด3 ครั้งขึ้น2 ลูกครั้งเดียวพอแม่บี5 ครั้งติดต้องติดต่อกันด้วยนะ อ้าวเริ่ม 1 2 3อ้าวไม่ได้ลูกเมื่อกี้ลูกที่3ไม่ชนลูกที่3ไม่ชนอ้าวตามบีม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 
ล้าง
อ้าวเริ่ม
โอ้
ชนะไปเลยให้แม่ทำอะไรให้แม่ทำอะไร
กินมะนาว5 หยด
กินมะนาว5 หยดแม่บีบีบเองเลย5 หยด
กินหมดเลยซีกหนึ่ง
กินหมดเลยซีกหนึ่ง
เปลี่ยนใจเป็นใจกินหมดเลยซีกหนึ่ง
วิตามินซีเต็มเต็ม
ย้อไปเลย
โอ้
ย้อไปทั้งปาก
แค่แบบว่ารู้สึกก็เสียวฟันแล้วอะ
บีบให้หมดเลยนะ
กินไปทั้งปาก
อุ้ย ยังไม่ได้ล้างนะ <laughs> ยังไม่ได้ล้างเลย
อื
โอ้นี่ตามด้วยนี่ตามด้วยนี่ตามด้วยนี่มันจะเจ้มจน
ม
สะใจ
เป็นไงเป็นไง
อ่าสดชื่นเลยอะ
กลิ่นนี้หอมเย้ายวนใจ
เป็นคนชนะก็
โอ้เดี๋ยวสำลัก
เป็นคนชนะก็แย่เหมือนกันนะ
โอเคก็สนุกสนานมากมายสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย
บริหารปอดถือว่าบริหารปอดนะ
อันนี้บีมเขาชวนเล่น
ทดสอบว่าปอดใครแข็งแรง